ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา แปดสิบ พรรษา แปดสิบ ปี ที่ทุกช่วงเวลาคือการบันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทยครั้งสำคัญ ช่วงเวลานับสิบสิบปีที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและพระราชหฤทัยจนบังเกิดคุณูปการต่อชีวิตคนไทยอย่างใหญ่หลวง ทรงเป็นพลังแผ่นดินกำเนิดความอุดมสมบูรณ์ ทรงเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงสรรพชีวิตให้ชุ่มชื่นเบิกบาน ทรงเป็นหลักธรรมอันแข็งแกร่งให้ยึดเหนี่ยวพึ่งพา และทรงเป็นแสงอันอบอุ่นช่วยส่องนำทางชีวิตให้พ้นจากความมืดมน ณ วันนี้จึงเป็นช่วงเวลามหาปิติในทุกหัวใจไทย ช่วงเวลาแห่งการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและการน้อมนำพระบรมราโชวาทที่พระราชทานเนื่องในมหามงคลสมัยทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา มาเป็นหลักชัยแห่งชีวิต เพื่อคนไทยทุกคนจะได้ร่วมกันบันทึกหน้าประวัติศาสตร์อันงดงามครั้งนี้ไว้ และร่วมกันจารึกความเป็นไทย ให้ดำรงอยู่อย่างรุ่งเรืองมั่นคงตราบนิรันดร์